สวัสดีครับวันนี้พามาชม ฮีโน่เมกา260 นะครับ คันนี้บอกเลยว่าเท่แจ่มๆเลย บอกเลยว่าคันนี้ ออปชั่นมาครบครับกำลังดีเลยคันนี้ มาให้ในสไตล์แถบสีน้ำเงินครับ สวยๆแบบนี้เลย แถมคันนี้ยังใช้เป็นกระบะ3มิตรนะครับคันนี้ใช้เป็นกระบะ3มิตรแบบลอนเฉียงนะครับซึ่งบอกเลยว่าดีแน่นอนนะครับผมบอกเลย นี่สวยๆเท่ๆแบบนี้ ลูกค้า ที่อยากได้รถเท่ๆมาที่นี่ได้นะครับณรงค์ซื้อขายรถมือสองติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ 090-858-8220 093-325-8446 นะครับ เข้ามาชมรถที่ เต็นท์ณรงค์ซื้อขายรถมือสองอำเภอพุทไธสงจังหวัดบุรีรัมย์ข้างปั๊มบางจากใกล้ๆกับโรงพยาบาลพุทไธสง นี่ครับมีฟันฉลามมาแล้วคันนี้ ฟันฉลามเพื่อปรับความสมดุลของกระบะนะครับ เท่ๆแบบนี้เลย แบบนี้ครับสวยๆเท่ๆ เรามีโปรโมชั่นนะครับ เรามีโปรโมชั่นให้นะครับก็คือ เช็คระบบเบรกระบบไฟเช็คจุดรั่วซึมนะครับแล้วก็เช็คระบบดัมนะครับเราเช็คให้นะครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ 930,000 บาทครับแล้วก็ใช้เงินดาวน์ออกรถอยู่ที่ 150,000 บาทครับ สวยๆแบบนี้แหละครับเท่ๆ ลูกค้าที่สนใจติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ 090-858-8220 093-325-8446 ครับเข้ามาชมรถที่ณรงค์ซื้อขายรถมือสองได้นะครับสำหรับคลิปนี้ ผมก็ต้องขอลาไปก่อนคลิปหน้าจะพาไปชมคันไหนติดตามรอได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้พอไปเท่า นี้ครับสวัสดีครับ